ติ่มซำทุกคน ต้องบอกเลยราคาร้านนี้ถูกมากแท็บ search มานะ เป็นร้านเก่าแก่ร้านดังนะคะ ในย่านอุดมสุข อืมอร่อยมาก ขาดน้ำตาลไม่ได้ like live without sugar, right?
No, sugar and you.
Sugar and โอ้ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปกินติ่มซำทุกคน ต้องบอกเลยราคาร้านนี้ถูกมากแท็บ search มานะ เป็นร้านเก่าแก่ร้านดังนะคะ ในย่านอุดมสุข เป็นติ่มซำที่เข่งละ ยี่สิบ กว่าบาท ถูกมาก เออ แล้วคนหลายคนรีวิวว่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรารีบไปก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เดี๋ยวมันจะเต็มนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินกันบ้างค่ะ ย่านอุดมสุขนะคะ จริงๆของกินเยอะมากนะอีก ร้านนี้นะคะ ไคซินติ่มซำจ้า เมนูนะคะ สามสิบบาท แต่ว่า สิบ แถม หนึ่ง นะทุกคน นี่ทุกคน เมนูเยอะมาก เมื่อกี้รับสั่งนะ ขนมจีบปู ขนมจีบกุ้งนะคะ แล้วก็ขนมจีบหมู ซาลาเปาไส้ครีมนะคะ
เต้าหู้ขาวปูจ๋าสั่งไปสิบห้าอันอะ
รู้งานเวอร์พี่หมี จิกโช เซจิกโช
Chickshaw.
อืม
This is chickshaw.
Yes, and this is like we're gonna eat with spicy sauce because it's kind of like old time. นี่ใส่ซอสพริกนะคะ ที่นี่เขาจะมีบักกุเตด้วยนะคะ แต่แทบไม่ได้สั่ง เพราะว่าสั่งไปเยอะ เพราะนี่น้ำชากาแฟโอวัลติน ทำอะไรกัน
Hmm? ใช่
หืม
ใช่
ใช่อะไรใช่
ไม่มาละ
แยกนางกินโอวัลติน อืม
It's mine, man.
ขาดน้ำตาลไม่ได้ you can't like like live without sugar, right?
No, sugar and you.
Sugar and โอ้ อันนี้คือห้าเก่านะคะแต่เขาจะมีสามแบบให้เลือกเราเลยเลือกแบบนี้นะคะ
I'm gonna go eat this.
หลุดหมดพี่หมีดึงหลุดหมดเลยอ่ะ อืมอืม Put this นะโอเคแล้วก็ได้อ่ะติดโชว์สักหน่อย อืมคุณไหม อืมอร่อยมาก มาค่ะกินข้าว หยิบย่าง จิ้มกับจิ๊กโฉ่ว ขนมจีบปูนะคะ รสชาติเหมือนติ่มซำที่ภูเก็ต อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอด อะไรนะ หน่อไม้ อืมอร่อยมาก Let me try first this one ขนมจีบหมูนะเอ้ยอันนี้ขนมจีบกุ้ง
And this one.
Same as this ถามทุกอันเลย กินนะคะไข่แดง มาค่ะคนละชิ้น Maybe one each.
That's it.
อันนี้นะคะเป็นเต้าหู้อะไรสักอย่าง เป็นเต้าหู้ปลาข้างล่างเป็น เหมือนหมู ไม่เหลือปลาทะเลยาไก่แล้วเนี่ย เร่งรีบ อร่อย ไงคะพี่หมีโชว์ซาลาเปาดิ ของโปรด อืม
Mm.
เป็นคนชอบกินซาลาเปามาก ซาลาเปาชอบทุกไส้ไส้ครีมไส้หมูแดงไส้หมูสับไหนดูสิ food blogger มาเองเหรอ ซาลาเปา ตัวนี้น่ากินมากนะคะแต่เขาเขียนในเมนูว่ามันเป็นกุ้งเทียม อันนี้มันจะเป็นซอสพริกเหมือนแบบภูเก็ต This is kind of like Phuket style. Eat with um spicy sauce.
You eat it.
ไข่นกกระทา น่ากินมาก ถูกมากนะเข่งละสามสิบอยู่กลางกรุงเทพอุดมสุข โปรโมชั่นเขานะฮะสิบฟรีหนึ่งเท่ากับเข่งละยี่สิบเจ็ดบาท What is this? ขนมจีบหมู ที่ชอบที่สุดคือนี้ สาหร่ายอันนี้อร่อยมาก
You can take this one.
อืม
Mm, I made it for you.
อืม What you made? นะไม่เอา One two three อืม น่ากินไหม อันนี้จะเป็น ฮะเก๋าแบบเขามีสามแบบให้เลือกไม่รู้เรียกยังไง ต้องมาดูเอง อันนี้เป็นเต้าหู้ไส้หมูนะฮะเห็นไหม คัดหน่อย แบ่งครึ่ง ขโมยน้ำจิ้มนางด้วย คำใหญ่มากนะ ส่วนเมนูนี้นะคะคือเมนูกะหล่ำปีเป็นเมนูยอดฮิตของเขา วิ Steal your
Huh?
steal your sauce.
Sorry? Ah.
I steal your sauce. อืม อร่อยมากเหมือนขนมจีบหมูห่อด้วยกะหล่ำปีนิ่มๆอืม maybe eat last piece หมดแล้วนะเนี่ยเร็วมากเดี๋ยวครับจะไปหากินไก่ทอดต่อ เอาโอเคทุกคนเดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังดูว่า สิบห้าเข่งเนี่ยเราหมดไปเท่าไหร่ โอเคขึ้นรถมาแล้วนะคะกินไปทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบสอง บาททุกคนคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าเรามาเจอกันนิดๆหน่อยๆแบบฉับไวแบบ search แล้วเห็นแล้วแบบเอ้ยอยากกินก็เลยเออมากินก็ได้ถูกมาก สี่ร้อยหกสิบสอง บาทครับกินไป สิบห้า เข่งน้ำเปล่าอีกหนึ่งขวดนะน้ำแข็งสองแก้วแล้วก็โอวัลตินอีกหนึ่งแก้วนะคะก็รสชาติอร่อยแล้วเขาบอกว่ามันเป็นเจ้าเก่ารีวิวก็ค่อนข้างเยอะนะคะอยู่ในอุดมสุขเลยใจกลางสุขุมวิทเลยทุกคนมาสะดวกลงรถไฟฟ้าแล้วก็เดินเข้ามาอีกนิดนึงก็ถึงเลยนะคะอ่าสำหรับร้านนี้ถ้าเกิดบอกว่าติ่มซำอร่อยไหมก็คือ อร่อยแต่รสชาติจะเป็นแบบ plain ๆนะทุกคนจะไม่ได้แบบรสชาติที่แบบอ่ามีรสชาติแบบจัดจ้านให้อารมณ์เวลาไปกินติ่มซำภูเก็ตติ่มซำแบบ ยี่สิบสามสิบ บาทอย่างเงี้ยเออเหมือนกันคือหายากมากนะในกรุงเทพบอกเลยใครที่อยากมาลองนะคะก็มาลองกันได้ที่อุดมสุขนะจ๊ะอ่ะแท็บขึ้นชื่อร้านไว้ให้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย Smile.